สวัสดีครับ คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการ ตัด นะครับ ตัดบัวซ้ายขวา นะครับ เราทำยังไง นะครับ แล้ว ใช้คำสั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากัน ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนครับว่าบัวซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมกำหนดให้จาก เส้นนี้นะครับ ขอบหน้าต่างด้านซ้ายด้านขวานี้บัวยื่นออกไปข้างละสิบเซน นะครับ ดังนั้นถ้าจาก <coughs> จากระยะที่กำหนดไว้คือ เจ็ดสองห้า มิลลิเมตร นะครับ หายไป สิบ เซนก็คือ หนึ่งร้อย มิล ก็จะเหลือแค่ หกสองห้า นะฮะ จากขอบเนี้ยมาถึงขอบ นะขอบผนังด้านซ้ายจะมาถึงขอบบัวเริ่มต้นด้านซ้ายเนี่ย ก็คือ หกสองห้า ด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ จากขอบบัวไปถึงขอบสิ้นสุดผนังเนี่ย หกสองห้า เราทำยังไงนะครับ เรากลับมาดูครับ กลับมาโหมดแปลน เราใช้คำสั่งอะไรครับ ก็ถ้าง่ายที่สุดก็คำสั่งนี้ครับ Polygon Niche นะครับ Reset นะครับ <coughs> วิธีการก็คือคลิกที่คำสั่งก่อนครับ คลิกที่คำสั่ง จากนั้นกด property นะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือเราจะโชว์รูปแบบของการ ตัด ไปแล้วเนี่ยเป็นแบบไหน ผมจะโชว์แบบไม่โชว์เส้นตัด นะครับ ไม่โชว์เส้นที่โดนตัด นะครับ เพราะเราจะไม่จำเป็นต้องโชว์ในแปลน นะครับ จากนั้นครับ <coughs> ทำการกำหนดความสูง นะครับกำหนดความสูง ความสูงตัวนี้นะครับ ผมไม่ทราบความสูงของ ถือว่าผมไม่ทราบความสูงของ บัวตรงนี้นะครับ ผมใช้วิธีเหมือนกับ match parameter เข้ามาคำนวณค่าความสูงโดยอัตโนมัติ นะเพื่อให้ตัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัดได้ทิ้งทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็คลิกที่ผนังตัวนี้ เห็นไหมฮะ ค่าความสูงผนังก็จะมาโดยอัตโนมัติ จากข้างบน offset ลงมาเท่าไหร่ จากข้างล่าง offset ขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วผมก็กดโอเค นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเสร็จทั้งหมดแล้วกดโอเค ผมก็เอาเมาส์นะครับ ชี้ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะ คลิกหนึ่งครั้งก็จะจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ เห็นไหมฮะ เครื่องหมายบวกตรงนี้สีน้ำเงิน แสดงว่ามีการคลิกแล้ว เสร็จแล้ว ผมรู้ว่า ความกว้างของตัวเนี้ย สิบห้า เซน นะครับ ความยาวของนี้คือ หกสองห้า ผมก็เอาเมาส์มาชี้ที่จุดนี้แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อที่ผมจะทำการป้อนค่าที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ h กับ y นะครับ ก็คือดูทิศทางลูกศรก็คือไปทางขวาคือ x ทาง y คือขึ้น นะครับ ผมเมาส์มาชี้ครับ แล้วพิมพ์ x ครับ ก็คือ x ไปทางขวาคือ หกสองห้า โอเคไหมครับ สังเกตจะมีจุดสีแดงเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วกดแท็บหนึ่งครั้งเป็น y <coughs> ก็คือ หนึ่งห้า ศูนย์ เห็นไหมฮะ จะเกิดจุดสีแดงเกิดขึ้น นะครับ แล้วผมก็ enter เห็นไหมครับ ก็คือเป็นการลากแบบ diagonal นะครับ พอเราทำการลากแบบ diagonal ถ้าเรากด escape โปรแกรมก็จะทำการตัดเป็นเส้นตรงอย่างนี้ให้ แล้วก็ไปทางนี้ให้นะลองดูครับ เห็นไหมครับ ผนังก็จะถูกตัด โอเคไหมครับ เอาใหม่นะครับ มาตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ได้ตำแหน่งแล้วคลิกหนึ่งครั้งก่อน เห็นไหมครับ เอาเมาส์ชี้ค้างครับ พิมพ์ค่า s ตัวนี้เป็นค่าลบก็คือลบหกสองห้า ลบหกสองห้า y คือลบหนึ่งห้าศูนย์ โอเคไหมครับ กด enter ป้อนค่าเสร็จนะครับ แล้วกด escape เห็นไหมครับ ผนังก็จะถูกตัดนะครับ บัว โทษทีบัวก็จะถูกตัด กด escape จบครับ แล้วดู เอฟ สี่ เราก็จะได้บัวละนะฮะ เราก็จะได้บัวละนะฮะ ยังไงลองเล่นดูนะครับ คำสั่งนี้นะครับ Polygon Niche ขอบคุณครับ